อ่านสะกดคำสระอิมีดอสะกด กออิดอกิด ขออิดอขิด คออิดอคิด งออิดองิด จออิดอจิด ฉออิดอฉิด ชออิดอชิด ซออิดอซิด ดออิดอดิด ตออิดอติด ถออิดอถิด ทออิดอทิด นออิดอนิด บออิดอบิด ปออิดอปิด ผออิดอผิด ฝออิดอฟิด พออิดอพิด ฟออิดอฟิด มออิดอมิด ยออิดอยิด รออิดอริด ลออิดอลิด วออิดอวิด สออิดอสิด หออิดอหิด ออิดออิด